ทำไมคนส่วนใหญ่จึงยากจน และคุณ จะหนีมันได้ยังไง เรื่องของเรื่องเนี่ยผมจะพูดสองประเด็น สองสาม ประเด็น ประเด็นแรกเลยจะพูดถึงเรื่องของทำไมคนทั่วโลกทุกชาติทุกภาษาทั้งผู้ชายผู้หญิงนั้นส่วนใหญ่จะยากจน มีน้อยคนที่ร่ำรวยนะครับ และประเด็นที่สองก็คือผมจะพูดให้คุณได้เข้าใจถึงจิตใต้สำนึกของคุณ ซึ่งที่นั่นคือต้นเหตุที่แท้จริงของประสบการณ์ชีวิตที่คุณกำลังเจออยู่ถ้าหากว่าจะพูดในประเด็นแรกอยากจะบอกนะครับว่าคนทุกคนนั้นน่ะการที่คุณเป็นเป็นคนเนี่ยคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาสูงสุดเมื่อเทียบกับสรรพสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นเลยนะมันมันโนนี้จริงๆมันไม่มีความจำเป็นเลยที่ไม่ว่าใครจะต้องยากจน มันเป็นความจริงนะที่บางทีนะโลกใบนี้มันอาจจะเป็นเศรษฐีทุกคนไม่ได้แต่จริงๆมันเป็นได้นะแต่ที่ผมพูดว่ามันมันเป็นไม่ได้เนี่ยผมในความหมายที่ว่าคุณไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเศรษฐีคนทั้ง เจ็ดพัน ล้านคนไม่จำเป็นต้องเป็นเศรษฐีอาจจะไม่เป็นเศรษฐีทั้ง เจ็ดพัน ล้านคนแต่คนทั้ง เจ็ดพัน ล้านคนเกือบหมดนั่นก็ไม่ไม่สมควรที่จะเป็นคนที่ยากจนอันนี้มันเป็นสิ่งที่โคตรไร้เหตุผลเลยการที่จะมีคนเพียงแค่หยิบมือเดียวเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติของโลกใบนี้แล้วคนมหาศาลเนี่ยเป็นคนยากจนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเกิดขึ้นกับโลกใบนี้เลยนะแต่ความเป็นจริงก็คือมันกำลังเป็นอยู่ครับฉะนั้นถ้าหากว่าคุณได้เรียนได้ฟังผมอธิบายในวันนี้คุณจะสามารถเล็ดลอดและหนีไปจากมันได้คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเหยื่ออีกคนหนึ่ง เหยื่อของความยากจนนะนั่นคือประเด็นที่ผมจะบอกคุณว่ามันไม่จำเป็นเลย Many many people don't know how to make money คนมากมายเหลือเกินไม่รู้วิธีที่จะทำเงินสร้างรายได้นะมั่งคั่งหรืออย่างน้อยนะครับหาได้มากกว่าที่เขาใช้แต่คนจำนวนมากกว่ากลับมีชีวิตที่ต้องกังวลกับการที่มีเงินไม่พอใช้ทุกๆเดือนไปตลอดชีวิตซึ่งเป็นความกังวลที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีคนมากเหลือเกินนะครับที่จะต้องกังวลเรื่องการหาเงินไม่พอใช้ไปตลอดชีวิตเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับคนจำนวนมากได้อย่างไรคำตอบจริงๆอยู่ที่คำว่าจิตใต้สำนึกพิมพ์คำว่าจิตใต้สำนึกไว้นะครับนั่นคือประเด็นแรกที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาพูดว่ามันไม่จำเป็นเลยที่คนเกือบทั้งหมดมีฐานะไม่ดีคราวนี้ผมจะพาคุณเข้าสู่เนื้อหาประเด็นที่สองเกี่ยวกับเรื่องจิตใต้สำนึกทุกคนลองคิดตามผมนะครับคิดตามผมนะครับที่ต่างว่า มนุษย์คือคนทุกคนในโลกใบนี้นะครับมีชีวิตที่หน้าตาเป็นแบบนี้ลองนึกตามผมนะครับมนุษย์ทุกคนในโลกนะครับจะนอนหลับวันละ ยี่สิบสาม ชั่วโมงครับแล้วตื่นหนึ่งชั่วโมงทุกคนพิมพ์ไปครับว่าสมมุติว่ามนุษย์ทุกคนนะครับมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดมากพวกเขานอนหลับวันละ ยี่สิบสาม ชั่วโมงและตื่นหนึ่งชั่วโมงครับลองพิมพ์ไปครับและ ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่คุณนอนอยู่นะครับคุณฝันไปครับคุณฝันตลอดชีวิตในความฝัน ยี่สิบสาม ชั่วโมงของคุณนั้นคุณเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคุณมีมีเงินเป็นพันพันล้านหมื่นหมื่นล้านคุณกำลังเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกคุณสร้างคฤหาสน์คุณมีซุปเปอร์คาร์ใช้และคุณกำลังกินอิ่มหนำสำราญพร้อมกับชีวิตที่โคตรบรมสุขเลยทุกอย่างคือเสียงหัวเราะคือความอิ่มเอิบใจคือจิตที่สำราญมีปาร์ตี้ตลอดเวลาในความฝันของคุณนั้นคุณเป็นอัครมหาเศรษฐีคุณสร้างบ้านด้วยทองคำทุกอย่างปูพื้นด้วยเพชรนะคุณมีเงินไม่อั้นคุณเป็นโคตรของโคตรนะคนที่โคตรประสบความสำเร็จยี่สิบสามชั่วโมงและหลังจากที่คุณฝันได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วคุณก็ลืมตาขึ้นมามองโลกทันใดนั้นเองคุณพบว่าคุณยังไม่รู้เลยว่าอาหารสามมื้อต่อไปคุณจะไปหาที่ไหนคุณยังรู้สึกว่าคุณตกใจมากโอ้นี่ฉันตกงานอยู่หรือนี่อ้าวตอนนี้ฉันยังไม่มีงานทำยังเตะฝุ่นอยู่เลยทันใดนั้นเองคุณตื่นมาเพื่อที่จะพบความจริงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงว่าโอ้ฉันฝันไปหรือนี่นี่ฉันไม่มีอะไรเลยฉันยังคงมีชีวิตที่ล่อแหลมกังวลน่ากลัวนี่ฉันจะอดตายไหมเนี่ยแล้วหลังจากที่คุณอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงหนึ่งชั่วโมงคุณก็หลับตาลงแล้วหลับฝันไปฝันว่าคุณคุณประสบความสำเร็จคุณเปิดบริษัทพันล้านคุณเป็นเจ้าของธุรกิจและคุณมีเงินมหาศาลซ้ำๆอยู่อย่างนั้นทุกๆคืนคุณฝันดีคืนละยี่สิบสามชั่วโมงแล้วเพื่อจะตื่นขึ้นมาเจอโลกแห่งความเป็นจริงหนึ่งชั่วโมงว่าอ้าวฉันไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นคุณคงจะรู้ว่าคุณได้นอนหลับนานเหลือเกินยี่สิบสามชั่วโมงเวลาที่คุณกำลังพบกับเหตุการณ์ในความฝันจำเอาไว้อย่างนะครับจิตใต้สำนึกของคุณกำลังฝันอยู่ครับและในความฝันของคุณนั้นมันคือความที่ very real คือมันสมจริงมากเวลาคุณฝันคุณไม่เคยมีคำถามเลยว่าเรื่องนี้มันเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงเวลาที่คุณกำลังฝันเช่นคุณฝันว่าคุณกำลังกลับไปเป็นนักเรียนม หก แล้วอยู่ในห้องสอบแล้วคุณทำข้อสอบไม่ได้แล้วคุณตื่นขึ้นมาคุณเหงื่อแตกพลั่กแล้วคุณตกใจมากแล้วคุณโล่งโอ้ยดีใจจังเลยนี่ฉันแค่ฝันไปฉันไม่ใช่นักเรียนม หก ฉันไม่ได้ทำข้อสอบไม่ได้คุณตื่นขึ้นมาบนโลกแห่งความเป็นจริงเพื่อจะรู้ว่าโอ้ขอบคุณขอบคุณที่ฉันฝันไปในโลกแห่งความเป็นจริงฉันไม่ได้เป็นนักเรียนม หก สรุปจิตใต้สำนึกของคุณนั้นตอบสนองต่อความฝันเหมือนความจริงถ้าคุณกำลังฝันว่าคุณกำลังวิ่งหนีใครพอคุณลืมตาขึ้นมาคุณจะรู้สึกเลยหัวใจคุณเต้นตึกตักแล้วเหงื่อคุณออกจิตใต้สำนึกนั้นตอบสนองต่อความฝันเหมือนความจริงเหมือนความจริงเพราะคุณพอจะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้าซีนเมื่อกี้นี้คุณฝัน ยี่สิบสาม ชั่วโมงว่าคุณเป็นเศรษฐี จิตใต้สำนึกคุณนั้นกำลังทำให้คุณรู้สึกว่ามันคือความจริง มันคือมันคือ real life ในความฝันถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมง คุณเป็นเศรษฐีในความฝันถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมง เพื่อที่คุณจะตื่นขึ้นมาหนึ่งชั่วโมง แล้วคุณพบว่าคุณไม่มีอะไรเลย และคุณก็ตกใจอีกครั้งนึงแต่คุณตกใจได้เพียงชั่วโมงเดียว คุณก็หลับไป ยี่สิบสาม ชั่วโมง อย่างไรก็ตาม ถ้าเราเปลี่ยนฉากเหตุการณ์ว่าวันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วคุณนอนแค่ หก ชั่วโมง พิมพ์ไปใหม่ คุณนอนแค่ หก ชั่วโมง แล้วคุณตื่น สิบแปด ชั่วโมง คุณหลับไป หก ชั่วโมง คุณฝันว่าคุณเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน หก ชั่วโมงเต็มๆที่คุณเป็นความจริงในความฝัน แล้วคุณตื่นขึ้นมาเพื่อให้พบกับความเป็นจริง อีกวันละ สิบแปด ชั่วโมง เพื่อจะค้นพบว่าคุณไม่มีอะไรเลย คุณยังคงจะต้องหวาดกลัว เครียด กังวล สัปดาห์หน้าจะหาเงินที่ไหนมาใช้ เดือนหน้าจะหาเงินที่ไหนมาใช้ จะเอาเงินไปจ่ายค่าบัตรเครดิตได้ยังไงนะ เจ้าหนี้ทวงแล้วทวงอีกนะ คุณรู้สึกว่าคุณเครียดมาก คุณขายของไม่ดีนะ คุณกำลังพยายามสัมภาษณ์ แล้วก็ไม่รู้จะได้งานทำหรือเปล่า โอ้นี่มันชีวิตแบบไหนกันนี่ ถ้าในโลกแห่งความเป็นจริง โลกที่ศิวิไลเจริญ โคตรโคตร อินเทอร์เน็ตเร็ว แรงนะทุกอย่างสุดยอด มือถือสุดยอด แต่แล้วคุณไม่มีอะไรเลย คุณตื่นขึ้นมาเพื่อพบกับความเป็นจริงนานมาก คุณอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง คุณลืมตามอง โอ้ สิบแปด ชั่วโมงที่ตื่นตอน สิบแปด ชั่วโมง และเพื่อที่คุณจะนอนหลับไปสักหกชั่วโมง หลับไปหกชั่วโมง แล้วจิตใต้สำนึกคุณก็เริ่มฝันว่าคุณมีชีวิตที่ดีดีดีมากเลย หก ชั่วโมง แล้วตื่นมาเพราะว่าความตระหนกตกใจต่ออีกวันละ สิบแปด ชั่วโมง ถ้าคุณต้องเป็นอย่างนี้ทั้งปี คุณได้นอนหลับสักหกชั่วโมง เพื่อที่คุณจะได้ลืมความเป็นจริง แล้วไปได้รับความจริงปลอมๆในความฝัน และเพื่อจะตื่นมาเจอความจริงว่าคุณยังคงที่หาเช้ากินค่ำ มีรายได้เดือนชนเดือน ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพการงานการเงินและความรัก แล้วคุณคิดว่าชีวิตแบบนี้มันจะน่าอยู่อย่างไร คน เจ็ดพัน ล้านคนนะ โลกแห่งความเป็นจริง น่ากลัวแค่ไหน คุณเห็นภาพที่ผมพยายามอธิบายไหม ผมจะบอกคุณให้นะ สมัยก่อนเขาพูดนักปราชญ์ที่ชื่อว่าจวงจื้อหรือจางจื้อ จางจื้อฝันไปว่าตัวเองเป็นผีเสื้อ ในความฝันนั้นจางจื้อไม่เคยสงสัยเลย เขาคือผีเสื้อ เขาบินได้ แต่ทันใดที่เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาพบว่าเขาฝันไป จริงๆเขาก็คือจางจื้อนั่นเอง เขาคือนักปราชญ์คนหนึ่งเท่านั้นเอง เขาไม่สามารถจะเป็นผีเสื้อได้ คราวนี้ผมจะพาคุณไปต่อ อย่ากระพริบตา ฟังเรื่องนี้ให้จบ เมื่อคุณตื่น คุณลืมตา อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง สิบแปด ชั่วโมง คุณไม่เคยถูกสอนเลยว่า คุณจะใช้เวลา สิบแปด ชั่วโมงนี้นะ ติดต่อสื่อสาร พูดจากับจิตใต้สำนึกตัวเองให้รู้เรื่อง ให้มันมอบความมั่งคั่งของจริงให้กับคุณได้อย่างไร คุณไม่ประสีภาษาเรื่องนี้เลย คุณใช้ชีวิตไปนะ ปีละ สามร้อยหกสิบห้า วัน วันละ สิบแปด ชั่วโมงลืมตา เพื่อที่คุณจะคิดจากจิตสำนึก เพื่อที่คุณจะทำทุกอย่างอย่างที่คุณแค่รู้จักเดิมๆ คุณเข้าใจไหมว่า คุณพยายาม พยายามเข้าไปโคตรลำบากเลยเหนื่อยมากกับยามตื่นคุณใช้พลังของจิตสำนึกจิตเหตุผลจิตตกศาสตร์ของคุณวันละสิบแปดชั่วโมงโดยที่คุณไม่ยุ่งอะไรกับจิตใต้สำนึกของตัวคุณเลยแล้วจิตใต้สำนึกของคุณที่มันตอนเด็กๆมีโปรแกรมลบๆที่มันเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวมันเองมหาศาลเนี่ยมันส่งอิทธิพลกับคุณวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อไปเหมือนเดิมมันทำให้คุณจนต่อไปหาเงินไม่ค่อยได้ต่อไปทุกข์เครียดต่อไปวันละสิบแปดชั่วโมงปีละสามร้อยหกสิบห้าวันวันละสิบแปดชั่วโมงเป็นอย่างนี้ไปตลอดชาตินั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนตะวันออกทั้งหมดคนตะวันตกทั้งหมดส่วนใหญ่ถังแตกเพราะว่าพวกเขาใช้เวลาลืมตาสิบแปดชั่วโมงโดยที่ไม่เคยทำสิ่งสำคัญเลยนั่นก็คือจะเชื่อมโยงจะสื่อสารจะพูดคุยจะดึงจะติดต่อเอาพลังในจิตใต้สำนึกออกมาทำให้ตัวเองรวยได้ยังไงเนี่ยทั้งชาติไม่ทำเพราะฉะนั้นไม่มีวันหนีชีวิตแบบนี้ได้คุณเริ่มปฏิติประต่อได้ไหมว่าทำไมทำไมคนทุกคนต้องเป็นแบบนี้ต้องลำบากแบบนี้พยายามสุดชีวิตเลยด้วยพลังจิตสำนึกแล้วมันน่าสงสารมากในทางตรงข้ามมีคนอยู่หยิบมือเดียวเขาก็ตื่นวันละสิบแปดชั่วโมงเหมือนคุณนอนวันละหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงอย่างมากเลยก็นอนแปดชั่วโมงอะเท่านั้นแหละสุขภาพก็ดีแต่เขารู้ the secret เขารู้ว่าเขาจะใช้เวลาสิบแปดชั่วโมงอะไปกับการทำงานนั่นโน่นนี่คิดสละตะนั่นโน่นนี่ทั้งวันน่ะไม่ได้เขาทำอย่างนั้นไม่ได้เขาจะต้องใช้เวลาห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ยทุกๆวันในการที่เขาจะโปรแกรมปลูกฝังสร้างความเชื่อที่สุดยอดให้กับจิตใต้สำนึกเพราะว่าเขาทำอย่างนั้นเขาจึงเป็นคนน้อยนิดที่วิ่งหนีความยากจนไปได้แต่ในขณะที่คนจีนเป็นพันๆล้านคนตะวันตกเป็นพันๆล้านคนไทยอีกหลายสิบล้านทุกคนตื่นมาเอกอีเอกเอกแล้วเป็นยังไงแล้วใช้ชีวิตวันวันหนึ่งเดิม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 ๆจริงๆพวกเขาแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยและถึงจุดหนึ่งโอ้ฉันง่วงนอนแล้วฉันเพลียแล้วไปนอนตื่นขึ้นมาลืมตาอ้าวมาเจอความจริงของแท้แบบเดิมๆขาดแคลนชีวิตที่นะมันดิ้นรนกระเสือกกระสนทุรนทุรายเวลาเกิดต้องการใช้เงินฉุกเฉินขึ้นมานะสักห้าร้อย แปดร้อย เก้าร้อยเดือดร้อนแล้วต้องการใช้เงิน ห้าพัน เดือดร้อนแล้วอย่าได้มีอะไรผิดปกติพุ่งเข้ามานะชีวิตจะเดือดร้อนขึ้นมากระทันหันเป็นอย่างนี้ตลอดนั่นคือเหตุผลว่าไลฟ์นี้กำลังบอกคุณว่าที่คุณพลาดตั้งแต่เด็กจนเดี๋ยวนี้ก็คือคุณไม่เคยโปรแกรมนะจิตให้มันมั่งคั่งเลยคุณไม่เคยโปรแกรมให้จิตใต้สำนึกคุณมั่งคั่งเลยพิมพ์ไปนะส่งหน้ายิ้มมาส่งรอยยิ้มมาแล้วผมกำลังพูดแบบนี้อยู่เนี่ยคุณรู้ไหมเวลาที่ผมหลับตาใครๆก็หลับตาเป็นใครๆก็หลับตาได้แต่ในระหว่างที่คนที่หลับตาไปแล้วเสียของเปล่าๆผมกำลังใช้เวลาไม่มากก็น้อยสื่อสารกับจิตใต้สำนึกโปรแกรมจิตใต้สำนึกนั่นคือเหตุผลว่าเมื่อคุณทำอย่างสม่ำเสมอวันละนาทีหนึ่งสองนาทีสามนาทีห้านาทีแต่คุณทำไปทั้งเดือนทำไปทั้งปีเลยจิตใต้สำนึกของคุณนั้น มันจะใช้พลังของมันนะในการที่จะแปลเปลี่ยน สิบแปด ชั่วโมงของคุณ ให้เปลี่ยนไปจนคุณจำไม่ได้ มันจะทำให้วันละ สิบแปด ชั่วโมงของคุณนั้นนะได้สร้างความเป็นจริงตอนตื่นใหม่ๆ ความเป็นจริงที่คุณต้องการมันอย่างแท้จริง จิตที่คุณจะสามารถนะมีปาร์ตี้ได้จริงๆ ไม่ใช่มีปาร์ตี้ในความฝัน คุณต้องการมีปาร์ตี้ในชีวิตจริงนะคุณต้องการนะกินอะไรอร่อยอร่อยจริงๆ มีความสุขจริงๆ ไม่ใช่กินอร่อยอร่อยในความฝันนะคุณไม่ต้องคุณต้องการนะห้องรับแขกสวยๆในความฝันกับห้องรับแขกในบ้านของคุณอะไรดีๆนะคุณคุณต้องการขับรถซุปเปอร์คาร์ในความฝัน หรือคุณจะตื่นขึ้นมาแล้วคุณเจอรถดีๆที่จอดในบ้านของคุณ มันแตกต่างกันมาก เพราะฉะนั้นผมบอกคุณเลยว่าคุณฝันด้วยจิตใต้สำนึก และคุณตื่นมาเจอกับจิตสำนึกอีกวันละเท่าไหร่ ข่าวร้ายก็คือคุณไม่ได้นอนวันละยี่สิบสามชั่วโมงแล้วตื่นหนึ่งชั่วโมง คุณไม่ได้ทรมานแค่ชั่วโมงเดียว เพื่อที่จะหลับยี่สิบสามชั่วโมง แต่คุณหลับไม่กี่ชั่วโมง เพื่อที่คุณจะตื่นเกือบทั้งวัน แล้วเจอแต่เรื่องที่คุณตื่นตระหนก เจอแต่เรื่องที่คุณกลัวนะคุณเครียด คุณวิตกกังวล คุณรู้ไหมผมไปแต่ละที่ผมเจอแต่ละคน คนหนึ่งบอกผมบอกอาจารย์ ผมเป็น phobia กลัวแมลงสาบ อาจารย์ ผมเป็น phobia กลัวแมว อาจารย์ ผมเป็น phobia กลัวที่แคบๆ อาจารย์ ผมเป็น phobia ผมเป็นโรคหวาดผวานั่นโน่นนี่ พวกเขาหลับไปเมื่อไหร่ phobia หายไป แต่เขาตื่นขึ้นมาทุกอย่างสามารถคุกคามเขาได้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของเขา มันฝังใจเขาที่จริงแล้วมันแก้ไขได้ ฉันใดก็ฉันนั้น คนที่เป็น phobia แมลงสาบ แต่อาจจะไม่ได้เป็น phobia เรื่องการเงิน พวกเขาไม่ได้หวาดผวาเรื่องการเงิน พวกเขาอาจจะมีเงินเดือนเดือนละสองแสน สามแสน หนึ่งล้านบาท แต่อย่าให้เขาเจอแมลงสาบ เขาเจอแมลงสาบ เขาจะหวาดกลัวทุรนทุรายกระโดดตัวลอย มันอยู่ไหนหวาดกลัวมาก แต่อย่างน้อยเขายังโชคดีที่ว่าเขามีจิตใต้สำนึกแห่งความมั่งคั่ง ฉันใดก็ฉันนั้น คนที่เป็น phobia แมลงสาบควรจะรักษาตัวเองให้หายจาก phobia แมลงสาบ แต่คนมากมายที่กำลังยากจน คุณเป็น phobia เกี่ยวกับความยากจนอยู่หรือเปล่า ทำไมคุณถึงไม่สามารถร่ำรวยได้ You don't know how to make money แค่นั้นก็ตายแล้ว เราเป็นมนุษย์ที่อยู่ในโลกที่ศิวิไลซ์ที่สุด But we don't know how to make money เราไม่รู้จะ make money ทำเงินได้ยังไง แต่เรามัวแต่นะลืมตาไปแสวงหาที่โลกภายนอก สุดท้ายเราเป็นยังไง เราไม่ร้องขอจาก inner ของเรา สรุปแล้วคุณต้องไปแก้ไขนะที่โลกข้างในตัวคุณให้ได้ พิมพ์ไปเลยว่าฉันต้องแก้ไขที่โลกภายในของตัวฉันให้ได้ ให้ได้ ไม่อย่างนั้นโลกตอนที่คุณลืมตาอยู่ สิบแปด ชั่วโมง มันจะยิ่งกว่าฝันร้าย และคุณจะไม่มีวันหนีมันได้ตลอดชาติ เพราะคุณไม่เคยทำอะไรในการที่จะแก้ไข จิตใต้สำนึกของคุณเลย จิตใต้สำนึกคุณนั้นยังคงนะมีโปรแกรมแห่งความยากจนฝังเอาไว้นะโปรแกรมแห่งความอัตคัดขัดสน โปรแกรมแห่งความขาดแคลนมหาศาลมากฝังอยู่ และมันทำงานวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเล่นงานคุณในตอนที่คุณตื่น คุณจึงงงมากทำไมล่ะคนดีอย่างฉันทำไมบาปกรรมฉันมากฮะทำไมล่ะเจ้ากรรมนายเวรฉันเยอะหรือยังไงฉันไม่ทำอะไรเอาไว้โลกนี้ถึงต้องใจร้ายกับฉันขนาดนี้คุณเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นทันทีที่คุณฟังไลฟ์นี้นะคุณฟังไลฟ์นี่คุณปลดล็อกแล้ววิบากคุณตามคุณไม่ทันแล้วเจ้ากรรมนายเวรคุณตอนนี้อโหสิให้คุณบอกโอเคยกเลิกคุณต้องหันกลับมาโปรแกรมจิตใต้สำนึกก่อนที่คุณจะนอนคุณต้องทำอะไรนะตอนที่คุณตื่นคุณต้องทำอะไรคุณจะนะเข้าสู่ความผ่อนคลายคุณจะหลับตาแล้วโปรแกรมมันยังไงคุณรู้ไหมพิมพ์ไปเลยนะว่าจิตใต้สำนึกของคุณนะทำงานได้ดีที่สุดกับความรู้สึกความรู้สึกยิ่งคุณทำให้มันประทับใจมากๆกับความรู้สึกบางอย่างนะจนคุณขนลุกซู่ไปทั้งล่างได้เลยนั่นมันยิ่งสุดยอดผมบอกคุณเลยว่ามันมี solution มันมีวิธีการมากมายที่คุณจะแก้ไขได้จริงแล้วพอคุณตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณจะได้ไม่ต้องนะอยู่ในโลกแห่งตอนกลางวันที่ฝันร้ายยิ่งกว่าตอนกลางคืนซะอีกนี่มันคือสิ่งนี้ผมบอกคุณเลยนะว่าไลฟ์เนี่ยผมเต็มไปด้วยนะสิ่งที่ผมอยู่ในใจผมคุณลองนึกดูนะคนสมัยนี้นะมีเรื่องนิดเดียวมีเรื่องนิดเดียวนิดเดียวจริงๆโทรปรึกษาคนนั้นคนนี้นะไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอาปรึกษาครับเรื่องกระจอกสิ้นดีนิดเดียวปรึกษาอะไรปรึกษาตัวเองคุณแก้ไขทุกอย่างคุณไปปรึกษาคนอื่นคนอื่นก็ตอบไปอย่างนั้นแหละช่วยคุณได้จริงๆเหรอที่จริงแล้วคุณต้องนะหันหน้าเข้ามาหาตัวคุณมันอยู่ในตัวคุณนะคุณจะปรึกษาใครปรึกษาโค้ชคนไหนไม่ทราบผมบอกคุณเลยนะถ้ายกเว้นนะคุณเจอผมแล้วไม่แน่คุณเจอผมแล้วไม่แน่เพราะว่าผมเนี่ยนะ I know how to solve solve problem ปัญหามันยังคงจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดชาติตลอดกาลไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่คนคนสูงวัยคนแก่นะชาติไหนผู้ชายผู้หญิงโดนหมดพอตื่นขึ้นมาทีไรปั๊บโอ้โลกแห่งความเป็นจริงฉันเป็นชีช้ำมันเจ็บปวดมันทุกข์ทรมานมันเศร้ามันหดหู่นะมันเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคที่มันอยากจะตายฉันอยากจะหลับไปเผื่อฉันจะฝันดีกว่านี้นะในความฝันยังพอมีความหวังอยู่บ้างนะเมื่อฉันหลับแต่ในยามตื่นมันหมดหวังสรุปก่อนคุณไม่มีวันที่คุณจะแก้ไขปัญหาชีวิตของคุณได้ไม่ว่าจะเรื่องไหนทั้งนั้นจนกว่าคุณจะทำงานกับจิตใต้สำนึกของตัวคุณเองทุกเรื่องเลยและคุณจะแก้ไขได้ไม่อย่างนั้นแล้วก็นะคุณก็คงจะคิดนะว่าคุณอยากจะหลับหลับไปคุณเคยเห็นเจอคนอย่างนี้ไหมทำไมเขาดื่มเหล้าทำไมเขาดื่มเบียร์ทำไมเขาดื่มไวน์คุณอยากจะรู้ไหมบางคนใช้ยาเสพติดเพราะอะไรเขาอยากจะลืมชีวิตที่ตอนเขาตื่นเขาอยากจะให้มันแบบมึนๆไปกงเหล้าให้มันมึนๆไม่ลืมๆไปหลับๆไปซะมันจะได้ไม่รับรู้ไอ้ความเป็นจริงที่มันนะแย่นะมันเฮงซวยมันอะไรก็แล้วแต่ที่เขารู้สึกอะนั่นแหละคือเหตุผลทำไมเขาต้องกินเหล้าจนตับแข็งตายเพราะว่าอะไรเขาอยากจะลืมโลกความเป็นจริงเขาอยากจะนอนให้มันหลับๆไปซะมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นละในเมื่อ คุณได้รู้ความจริงแล้วว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องนะทำให้มันยากอีกต่อไป คุณหันกลับมานะ คุณต้องเรียนรู้ว่าเฮ้ยฉันน่ะเมื่อไหร่อะนะจิตสำนึกของฉันจะคุยกับจิตใต้สำนึกรู้เรื่อง ถ้าชาตินี้ยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะ ผมบอกคุณเลย ชีวิตนี้แม่งโคตรลำบากลำบนเลยยากมาก ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงของจริง คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงของจริง คุณต้องหันมาศึกษาเรื่องนี้เอาจริงเอาจังทำมันจริงๆเสียที ที่ผมบางครั้งผมพูดแล้วเหมือนว่าผมมีอารมณ์ ผมมีความรู้สึกมากเนี่ย เพราะว่าผมได้ตระหนักแล้วว่าโอ้โห ชีวิตของคนไทย คนจีน คนญี่ปุ่น คนสิงคโปร์ คนทั่วโลกเลย คนอังกฤษ คนฝรั่งเศส อเมริกา โดยภาพรวมคนจำนวนมากเหมือนกันหมด พวกเขาไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกของตัวเอง พวกเขานะตื่นขึ้นมาเจอความจริงทีไร โอ้ เมื่อไหร่ฉันจะดีกว่านี้ ชีวิตฉันพอจะมีความหวังไหมเนี่ย สรุปนะ ทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะครับ ห้าร้อยกว่าท่าน ชีวิตคุณ ห้าร้อยกว่าคนนะครับ มีความหวังทุกคน ผมสาบานและผมสัญญากับพวกคุณเลยว่า ถ้าพวกคุณเรียนรู้นะ ที่จะโปรแกรมจิตใต้สำนึก คุณอยากจะได้เวิร์กช็อปง่ายๆสักหนึ่งชิ้นไหม ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำให้ตัวคุณผ่อนคลายเสียก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องหายใจลึกๆ ให้ท้องป่อง หายใจออกให้ท้องแฟบ lower your brain wave ทำให้คลื่นสมองคุณมีรอบน้อยลงก่อน เพราะว่าคุณไม่มีวันสื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้ ตราบใดที่สมองคุณยังเป็นสมองจิตสำนึกอยู่ มันสื่อสารยาก คุณจะต้อง lower your brain wave ก่อน หายใจให้ลึก หายใจให้ลึก สักสองสามรอบ จนคุณผ่อนคลายร่างกายมากขึ้น ผ่อนคลายจิตใจมากขึ้น นั่นคือขั้นตอนแรกที่คุณจะต้องผ่อนคลาย ผมจะให้คุณทำง่ายๆนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่เป็นการสอนจริง แต่เป็นการให้ทำง่ายๆ เบสิก เริ่มหลับตาลง นั่งให้สบาย ปล่อยวางความคิดทั้งหมดไปก่อน ถ้าอะไรมันลอยมาก็อนุญาตให้มันลอยมา แล้วก็ให้มันลอยไป อย่าไปนะครับ พยายามยับยั้งมัน อนุญาตให้ความคิดลอยมาแล้วก็ลอยไป ปล่อยวางมันไป หายใจลึกๆ ท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ ทำไปเรื่อยๆ สักครู่หนึ่ง ในขณะนี้ผมขอให้คุณทั้งหมดหลับตาลง แล้วลองฝึกการนับถอยหลัง เช่นลองฝึกการนับถอยหลังจาก ยี่สิบ ลงมาที่หนึ่ง จิตใต้สำนึกคุณนั้นมีความเก่งอยู่อย่างหนึ่ง ทุกครั้งที่คุณหลับตา มันจะนึกว่าเข้าใจไปว่าคุณกำลังจะนอน และนั่นหมายความว่าคุณปิดอายตนะภายนอกบางอย่างแล้ว เช่นตาที่ไม่ต้องรับภาพมากระทบเป็นต้น ในตอนนี้เมื่อคุณผ่อนคลายมากขึ้น คุณก็เริ่มนับช้าๆในใจ หรือฟังเสียงของผม ทำตามที่ผมบอกคุณ ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า และคุณดำดิ่งลึกลงไป ลึกลงไป สู่ความผ่อนคลาย รู้สึกเหมือนถูกจูงเดินลงไปตามบันไดช้าๆ สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเป็นสองเท่า เก้า แปด เจ็ด หก ห้า You go deeper and deeper in relaxation. Just follow my voice. แค่ทำตามที่ผมบอกคุณ รู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แอลฟา และตอนนี้คุณรู้สึกผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์แบบ ในตอนนี้ ผมจะนับหนึ่ง สอง สาม เมื่อคุณได้ยิน สามให้คุณลืมตาขึ้น หนึ่ง สอง สาม ลืมตาขึ้น เอาละเรามาคุยกันต่อ เมื่อกี้ผมให้คุณหายใจให้ลึกนับถอยหลังให้ผ่อนคลายขั้นตอนที่หนึ่งผมให้คุณผ่อนคลายผมนับให้คุณผ่อนคลายมากขึ้น มีหนึ่งขั้นตอนที่หายไปและผมตั้งใจมันหายไปคือขั้นตอนโปรแกรมจิตใต้สำนึกตรงนั้นตอนที่คุณตอนที่ผมบอกว่าแอลฟาถ้าคุณฟังไลฟ์ครั้งนี้ซ้ำนะ ตอนที่ผมนับสี่ สาม สอง หนึ่งแอลฟาและตอนนี้คุณอยู่ใน ความผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ขั้นตอนนี้คุณจะต้องโปรแกรมจิตใต้สำนึกหนึ่งอย่างตรงนั้นคุณสามารถ ที่จะโปรแกรมซ้ำๆได้หนึ่งเรื่องเป็นอย่างน้อยซึ่งคุณจะต้องเตรียมข้อความในการโปรแกรมจิต หนึ่งเรื่องเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หายไปคือขั้นตอนที่จะใส่คำสั่งใส่คำสั่งโปรแกรมจิตว่าจะสั่งจิตใต้สำนึกเอาเอาไว้ว่าอะไรซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีคำสั่งที่ตัวเองต้องการไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อาจจะ ต้องให้คุณเนี่ยออกแบบว่าคุณจะสั่งว่าอะไร ซึ่งเอาไว้เนี่ยผมจะให้คุณได้เขียนคนละหนึ่ง เขียนมาว่าคุณอยากจะให้ตัวเองเป็นยังไงลงมาสิครับ และเดี๋ยวผมก็จะบอกคุณว่าคุณก็จะสามารถใส่คำสั่งได้ ในการที่จะโปรแกรมจิตหนึ่งเรื่องได้ ถ้าคุณทำวันละครั้งสองครั้ง ตอนเช้าบ้างตอนกลางคืนบ้าง อีกไม่นานในช่วงที่คุณตื่น สิบแปด ชั่วโมง คุณจะพบว่าชีวิตของคุณนั้น คุณได้พบความจริงใหม่ๆ ไปตามคำสั่งที่คุณใส่ไว้ เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ยากแต่คุณต้องเข้าใจ process ที่เหลือก็คือคุณจะใส่คำสั่งว่าอะไร ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก ต้องมาเรียนรู้เพิ่มนะครับว่าจะใส่คำสั่งว่าอะไร และหลังจากที่คุณทำคุณสื่อสารแล้วจิตสำนึกของคุณ จิตสำนึกคุณใส่คำสั่งว่าฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน จิตใต้สำนึกนะครับ รับความประทับใจเอาไว้ ทำบ่อยๆนะครับ แล้วคุณจะพบว่า สิบแปด ชั่วโมงยามตื่นคุณนั้น มันจะทำให้คุณไปพบกับเรื่องที่มหัศจรรย์ ปาฏิหาริย์และจิตใต้สำนึกคุณจะนะครับแสดงฤทธิ์เดชโปรแกรมจิตใต้สำนึกคุณสักวันละนิดวันละหน่อยชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอน แล้ววันที่คุณเป็นเศรษฐี วันที่คุณมีผลลัพธ์ดีๆนะและคุณจะเข้าใจเลยว่าที่ผมอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยมันโคตรของโคตรจริง คืนนี้ก็กู๊ดไนท์นะครับราตรีสวัสดิ์ขอลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ I love you I love you ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ